น้ำมาแล้ว ถนนสายศรีสะเกษยางชุมน้อยครับ ก่อนถึง แม่น้ำมูลบ้านผักขะนะครับ นี่ครับเส้นนี้ไปอำเภอยางชุมน้อยนะครับ สองฝั่งเลยครับน้ำแม่น้ำมูลขึ้นมานะครับ เริ่มท่วม ท่วมขึ้นมาบนเริ่มจะถึงฝั่งตรงนี้แล้วนะครับ โอ้โหเถียงนาน้อยเกือบถึงหลังคาครับ ทางนี้ก็ทางไปเมืองศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวไปดูทางฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ท่วมนะครับ ดูครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ท่วมครับ ท่วมหนักเลย นี่ในป่าชุมชนเนี่ย ป่าชุมชน ป่าธรรมชาติ ป่า สาธารณะนะครับ ป่าชุมชนสาธารณะก็ท่วมนะครับ ฝั่งนี้ ถนนเส้นศรีสะเกษยางชุมน้อยนะครับ ก่อนถึง บริเวณแม่น้ำมูลบ้านผักขะนะครับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่วมเหมือนกันนะครับทางนี้